สวัสดีครับ พบกับ channel KAMSING Family
วันนี้อยู่ไหนคะ
อยู่ที่งานครบเครื่องเรื่องประตูครับ
นี่ ECO-Door นะคะ เข้าบ้านแล้วเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
แล้วก็ไม่บอกว่ามีประตู
<laughs> ไป เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆบูธ
นี่บ้านบ้านใหม่โบ๊ทนะครับบ้านใหม่โบ๊ทนะฮะ อยู่ที่ข้างใน อิมแพ็ค อารีน่า ครับ เมืองทองธานี ดู
อ่ะ เปิดเข้าไป
โอ้
โอ้ย
นี่บ้านใหม่ก็จะเป็นแค่นี้นะครับ
โห
ก็จะมีที่เก็บของ ที่กินข้าว ที่ทีวีแล้วก็ที่นอน แค่นี้แหละ
ไม่เห็นมีเลย ประตูสวยมากอ่ะ ดูดิ ดูดูดู นี่นะคะประตูที่สอง แฟชั่นไงโบเดินแฟชั่น ต่อไปค่ะ
เราจะขี้เหร่มากค่ะ
นี่นะคะประตูที่สาม
นี่นะคะที่นั่งที่สี่
ต่อไปค่ะ นี่นะคะประตูที่สี่ อายอ่ะ
สาธารณะเขาก็จะบอกว่าเป็นคนบ้าพูดคนเดียว
งั้นเธอก็บ้าเหมือนกันนั่นแหละ
สวยไหมโบท
เธอไม่ถึงภารกิจ
ไหน ไม่เห็นการะเกดไหน
นู่นนู่นนู่น ผสมล่ากับนายที
ผสมกับนายนี่นะคะเรามา
โบต้องมาเปลี่ยนเสื้อ
<laughs> นี่เบคก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ให้โบ๊ทเปลี่ยนก่อน ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อเอาเร็ว เมื่อกี้ยังทำอยู่เลยตอนไม่มีกล้องอ่ะ นี่นะคะ ใส่เสร็จแล้ว โบ๊ททำหน้าที่อยู่ข้างหน้า กำลังจะย้ายบูธนะคะ เดินไม่รอพี่เป็นงั้นแหละ น้องภู กำลังไปไหน คิดว่าตัวเองหล่อปะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> นี่นะคะ นู่นโบ๊ทอยู่นู่น โบ๊ทนั่งนู่น พ่อนั่งนี่ ส่วนนี้ก็ลุงต่อยนะคะ แนะนำหน่อยพ่อ แนะนำหน่อย
นี่โซฟารุ่น ปีสามพัน
อ๋อ
นะ
อีโคเฟอร์ นี่นะคะ พ่อนั่งนี่ โอ้โห นาง
เฟอร์ ที่แปลว่า
เฟอร์นิเจอร์
ผิด เฟอร์เฟอร์จิ
เฟอร์แปลว่าอะไร
เฟอร์แปลว่าดี ดีล้ำหุ่นล้ำ
หุ่นอันนั้นมัน firm โบสโอ้ย นี่นอกจากจะเป็นแบบนางแบบประตูแล้วค่ะยังเป็นนางแบบที่นั่งเก้าอี้ค่ะค่ะสวยไหมคะสวยไหมคะ โพสไปอีกมีความโพสไปอีก
อืม
ถ่ายถ่ายถ่ายด้วยค่ะ กลับก่อนลูกกลับก่อนเป็นช่างกล้อง เอาให้เต็มเร็ว ครั้งแรกนะเนี่ยนางเป็นตากล้อง เข้าสู่หมวดของ
เอส ซี จี
นวล
ซี จี
โอ้ยไม่โฟกัสอ่ะ นี่
เอส ซี จี เอส ซี จี เอส ซี จี เจ้าขอดมาร์ท
ใครอ่ะ
ขอดมาร์ท
อ๋อ มาร์คอด
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือทุกท่านนะคะให้กับพี่สมรักคำสิงห์ค่ะแล้วก็น้องเบสน้องโฟสของเราด้วยนะคะ
นี่เลยนะคะวันนี้ก็มากันนะคะกับเขาบอกว่าเป็น KAMSING Family เลยนั่นเอง
ประตูทำจากไม้นะครับแต่โดนไฟแล้วเนี่ยไฟดับ เวลาไฟไหม้บ้านเนี่ยวิ่งไปเลยหลังประตูปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ปลอดภัยแน่นอน เอาเอามุมไหน มุมนี้เลยนะ จุดให้เห็นเห็น นะครับไม่เข้านะครับ
เข้ามาดูใกล้ๆได้ค่ะ
มันก็อย่าดับนะ
ใช่
ความมหัศจรรย์ไอ้ที่มันดับเพราะมือผมเริ่มพองก่อน นะสบายใจได้เวลาเกิดอะไรกับบ้านเราหลังประตูไว้ก่อนครับรอดแน่นอนถ้าพี่เผาติดนะผมให้พี่ สองพัน บาท ผมให้พี่เลยนะ สองพัน บาทถ้าเผาติด ถ้าพี่เผาไม่ติดผมปรับห้าร้อย
เดี๋ยว
อ่า แล้วผมโม้หรือเปล่าล่ะไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้แน่แน่ครับขอบคุณมากครับรับเสื้อไปเลยครับ
ถ้าเกิดไฟติดนี่คงจะเออแบบ เนี่ยไหม้เลยครับ คนก็ไหม้ตึกก็ไหม้อะไรก็ไหม้หมดแล้วครับผม
แต่นี่มันไม่ไหม้
ใช่ครับ
เป็นไปได้ยังไง
ก็พ่อลมยันไว้ครับ
เออมีชงมีรับมีส่งกันนิดนึง
อ่าอ่ามา
เอานะ
ถามว่า
สโลแกนประตู ECO-Door ค่ะมีสโลแกนว่าอะไร
อ่านี่นี่อ่ะมา ครบเครื่องเรื่องประตูถูกไหมครับถูกต้องเชิญครับเชิญครับ โอเค แล้วดูยังไงทำยังไง
Facebook หรือ ไอ จี ก็ได้ค่ะแล้วก็แฮชแท็กชื่อประตูกับสโลแกน
มีอีกเหรอคะ
ใครหิวน้ำมา
ใครหิวน้ำเดินมารับ
ใครหิวน้ำ
ไม่ต้องตอบคำถามนะคะ
ประตูอีกคนทำน้ำ
ค่ะ
นะคะแขกสุดพิเศษนะคะอีกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้นั่นเองนั่นก็คือนะคะพี่บาสคุณสมรักคำสิงห์ของเรานะคะแล้วก็นี่เลยนะคะกับ KAMSING Family วันนี้มากันครบเลยนะคะ
เราจะมาโพสต์ประตูนะคะทุกๆบานเป็นนางแบบนะเป็นนางแบบ นี่บานที่หนึ่งค่ะมาทางนี้ทางนี้ บานที่สองค่ะ
บานที่สองค่ะ
บานที่สามค่ะและสุดท้ายค่ะ บานที่สี่ค่ะโพสนะโพส
เก้าอี้ที่ห้าค่ะ แห่
โพสก่อน นะคะนางแบบนางแบบ
พี่เบสพุงพี่เบสออกทำไมอ่ะ
ไม่ใส่เสื้อสองชั้นแล้วมันพองดูดิ
อ๋อ
อืม
ตูเลื่อน
ตรงนู้นก็มี
ตูเลื่อนเอง
โอ้ยมุกห้าบาทสิบบาทอีกแล้ว
ผมจะไปเปลี่ยนเสื้อเป็น เป็นอีกระดอเบส
ไม่ใช่ Eco Bed เดี๋ยวจะโดน ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อกันมาไปเปลี่ยนเสื้อ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้โบ๊ท นะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับอย่าลืมนะ subscribe กับกระดิ่ง นะ